เพชรมาเฟียตอนที่26ถึงทองใบจะรู้ตัวว่านอนกอดอาทิตย์มาทั้งคืน แต่นั่นเป็นเพราะเขาหลับและไม่รู้ตัว อีกฝ่ายก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ท่าทางกุ้มกิ่ม มองดูแล้ว เหมือนจะเยาะเย้ยเขาซะมากกว่า เมื่อคืนหลับสบายไหม แต่ก็คงสบายอยู่หรอก เพราะเมื่อคืน ทำเอาฉัน นอนไม่หลับเอาซะเลย ฉันน่ะ ก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะ ก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ระวังฉันจะทนไม่ได้เอา คุณอาทิตย์ คุณพูดอะไรของคุณ ผมไม่ได้ทำอย่างที่คุณว่าซะหน่อย แล้วที่เมื่อคืนทำล่ะ เล่นเอาฉันเกือบทนไม่ไหวเลยนะ ผมไม่พูดกับคุณแล้ว คุณคิดไม่ดีกับผม เดี๋ยวสิ คิดจะไปก็ไปเหรอ อาทิตย์ดึงแขนของทองใบไม่ให้แม้แต่ลุกขึ้นจากเตียง ปล่อยผมนะ ถ้าขืนยังดิ้น ฉันจะทำมากกว่าจับแขน คุณจะทำอะไรผม แล้วคิดว่าฉันจะทำอะไรล่ะ อยู่บนเตียงขนาดนี้แล้ว คุณอาทิตย์ ผมขอร้องละ คุณอย่าทำอะไรผมเลยนะ ถ้าผมทำอะไรผิด ผมขอโทษ ร่างเล็กถึงกับยกมือไหว้เพื่อขอโทษเขา อาทิตย์ ถึงกับหลีตามอง เขารู้ว่า ทองใบไม่ได้กลัวเขาจริงๆหรอก เพียงแต่ต้องการเอาตัวรอด ทองใบฉลาดไม่ใช่เล่น งั้นก็ไป ขอบคุณครับ ทองใบรีบลุกขึ้นจากเตียงเพราะคิดว่าเขาจะปล่อย แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น อาทิตย์ ให้กลับไปเอาเสื้อผ้าที่ห้องของเขามาให้เขาเปลี่ยน ทองใบต้องทำตามคำสั่ง เพราะว่าที่นี่ไม่มีใครขัดคำสั่งเขาได้ อาทิตย์มองร่างเล็กที่เดินออกไป เขาตัดสินใจเดินตามน้องไปที่ห้องแล้วก็ปิดประตู ทำให้ทองใบ หันกวับมามอง แล้วก็หาทางหนี พอรู้ตัวว่า หากอาทิตย์จะทำอะไรเขา มันไม่ยากเลย พอตอนนี้ เขาเหมือนเหยื่อที่อยู่ในกรง คุณอาทิตย์ คุณตามมาทำไมล่ะครับ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเอง ส่วนเรา ผมทำไมล่ะครับ ผมทำไม่ได้นะครับ ถ้าคุณจะให้ผมช่วยอาบน้ำ ทีแรกฉันก็ไม่คิดหรอกนะ แต่พอทองใบพูด ฉันก็ว่าดีเหมือนกัน ไม่ได้นะครับ ผมไม่เคยอาบน้ำให้คนอื่น ก็ลองดูก่อนสิ อาจจะดีก็ได้นะ ทองใบอาจจะชอบ ไม่ครับ ผมไม่ชอบ แล้วผมก็เพิ่งเจอเรื่องร้ายๆมา คุณอย่าให้ผมทำอะไรแบบนี้เลยนะครับ อาทิตย์เพิ่งนึกได้ ว่าน้อง เพิ่งถูกช่วยมาจากการถูกจับตัว เขารู้สึกผิด และรู้ว่าตัวเอง แกล้งน้องแรงไปหน่อย ฉันขอโทษ นี่ทองใบยังตกใจอยู่เหรอ ตกใจมากเลยครับ ฉันขอโทษนะ อาทิตย์พูดพร้อมกับ เข้าไปจับมือของทองใบ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมอะไรนะ คุณอาทิตย์นั่นเหรอ ใช่ เมื่อวานถูกจับไป รู้ไหมว่าจะโดนอะไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ที่รู้ๆฉันเอาตัวรอดได้ มันจะพานายไปให้กับคุณชัย พวกนั้นจะพาฉันไปให้คุณชัยทำไม ก็พวกนั้นเป็นลูกน้องของไอ้คุณชัยนะสิ ก็เลยจะพานายไปปนเปื้อสวาทให้กับเจ้านายของมัน บ้าจัง นี่จริงเหรอเนี่ย เกือบไปแล้วเห็นไหม ถ้าเจ้านายของฉันไปช่วยไม่ทัน นายอาจจะเสร็จไอ้คุณชัยไปแล้วก็ได้ หมอนี่มันหืดจะจริง คุณน้ำเพชรก็ทีนึงแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้นะ นี่จะไปไหน ฉันจะกลับไปหาคุณรายการ ฉันจะให้คุณอาทิตย์เดือดร้อนไม่ได้ คงไม่ทันแล้วล่ะ คุณอาทิตย์ เล่นคุณชัยเสียยับเลย พอรู้ว่าอาทิตย์ทำอะไรกับคุณชัยบ้าง ทำให้ทองใบ รู้สึกเป็นห่วงเขาทันที อย่าห้ามฉันเลยนะ ไม่ห้ามฉันได้ไง แล้ว ไม่คิดว่า เขาจะทำเรื่องเลวร้ายได้ถึงขนาดนี้ คุณน้ำเพชรต้องระวังตัวไว้นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยากให้เจ้านายมารับตัวผม ตอนนี้รายการรับปากฉันแล้ว แต่ยังไม่ได้พูดกับอาทิตย์ นาย ไม่เป็นไรนะ ผมไม่เป็นไรครับ แต่ผมลำบากใจมากเลย เมื่ออยู่กับคุณอาทิตย์ ผมรู้สึกว่าเขาจ้องจะขย้ำผมตลอดเวลา ก็ดีนะสิ เป็นเมียคุณอาทิตย์ไม่ดีหรือไง ไอ้ปิติ แกลองมั่งไหม ปิติถึงกับส่ายหน้า แน่นอนว่า ถึงภายนอกอาทิตย์จะดูเป็นคนนิ่งๆ แต่ลองได้ร้ายแล้ว ถึงขั้นเอาตาย พูดง่ายๆว่าโหดเอาเรื่อง ผมจะรอนะครับคุณน้ำเพชร พยายามจะรออย่างใจเย็น ยังไงก็ระวังตัวให้ดี อย่าไปพลาดคนมากครับ เมื่อนำเพชรกลับไปที่บริษัทและพูดเรื่องนี้กับเลแกน เลแกนถึงกับหัวเราะ นี่คุณรู้เรื่องนี้แล้วเหรอ ก็รู้นะสิ แล้วจะเอายังไงอ่ะ เรียกทองใบกลับมานะ ไม่ ไม่เด็ดขาด อยู่กับอาทิตย์ดีแล้ว ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ทองใบไม่อยากให้อาทิตย์เดือดร้อน วันนั้นไม่เดือดร้อนหรอก อยู่ที่นั่นจะยิ่งปลอดภัย ฉันอยากดูแลน้ำเพชรให้เต็มที่เพียงคนเดียว แค่ทองใบอีกคนนึงมันยากมากสำหรับนายเลยเหรอ ก็ไม่ยากหรอก อย่างงอนฉันเลยนะ ไม่รู้ล่ะ ฉันเห็นเราก็สงสารทองใบไม่ได้นี่ มันไม่เป็นอะไรหรอก แต่พูดอย่างนี้ก็แสดงว่านายไม่รู้จริงๆนะเหรอ ว่าเพื่อนของนายจ้องจะจับทองใบอยู่น่ะ จับ ฮะ อย่างไอ้ทองใบเนี่ยนะ อาทิตย์มันจะจับ มีแต่ทองใบจะจับไอ้อาทิตย์ซะมากกว่า เพราะไอ้อาทิตย์มันไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ฉันรับประกันได้ แต่เท่าที่ฉันได้ยินทองใบเล่าให้ฉันฟัง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะหน่อย อย่าไปฟังอะไรมันมาก มันก็เพ้อๆบ้าๆบอๆของมัน ถึงน้ำเพชรจะพยายามช่วยพูดแล้ว แต่เลแกนไม่มีทีท่า ว่าจะโอนอ่อนผ่อนตาม พุทธได้จะยืนฟังเงียบๆ รู้เลยว่าทองใบ อาจจะเจองานยากเข้าให้แล้ว เพราะถ้าเป็นเขางานนี้มันจะไม่ยากเลย สงสัยงานนี้ต้องออกแรงช่วยทองใบซะหน่อย เมื่อสบโอกาสพุทธก็โทรไปหาทองใบทันที สอนให้ทองใบยั่วอาทิตย์ ไม่ ฉันไม่ทำเด็ดขาด ฉันไม่ใช่ นายแมวยั่วสวัสดก็ทำหน่อยสิวะ คุณอาทิตย์ก็สนใจแกแน่ ฉันทำไมแกไม่ตามเขาออกไป ในเมื่อคุณรู้ว่าคุณอาทิตย์ไม่อยู่ แล้วคุณมาทำไมล่ะครับ